ความนัวๆของปลาร้าแล้วก็พริกเผาพริกอะไรนะพริกจี่อ่ะกินน้ำพริกปุยแสบปาก ของ ใครนะที่เป็น AF อ่ะ คือเราดูเขาจะจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะจำไม่ได้โอ้โหนี่ แจ่วปลาร้า โอ้โหกินปลาร้าคักๆเลยอ่ะแล้วเขาก็ทำแพ็กเกจดีเนาะมีฝาซีลแบบนี้แล้วก็ เขามีช้อนมาให้ด้วยนี่ดู พริกปลาร้าดูความนัว ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย เผ็ดอ่ะ มีความเค็มๆนิดนึงนะ มีความเค็มๆนัวๆไม่หวานแต่ก็คือเผ็ดกำลังดีเลย นี่ อร่อยมากนี่ คือกินจิ้มกับผักกับไข่ต้มแค่นี้จบ ใครชอบนะความนัวๆของปลาร้าแล้วก็พริกเผาพริกอะไรนะพริกจี่อ่ะกลิ่นพริกกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนั้นเลย อร่อยอันนี้ปุยแสบปากใครอยากตามนะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ตะกร้าเหลืองหน้าคลิป จัดเลยค่ะ